สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาให้ดูตัวอย่างการใช้เฟลชในการถ่ายภาพนะครับ ในการใช้เฟลชเนี่ยติดหัวกล้องแบบนี้นะครับ ว่าเราจะยิงตรงหรือเราจะเบ้าเนี่ย มันจะให้เอฟเฟกต์ภาพในลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ แล้วในการใช้งานจริงเนี่ยเอาไปใช้ในลักษณะงานแบบไหนบ้างในการเบ้าแต่ละแบบนะครับ และสามารถนำข้อมูลนี้ไปประยุกต์ใช้ในการถ่ายภาพจริงได้ครับ กล้องตัวนี้เป็น Canon เก้าสิบ ดี กับ สิบเจ็ด ห้าสิบ เอฟ สองจุดแปด นะครับ เป็นเลนส์ normal zoom นะครับ แล้วก็แฟลชเนี่ยผมใช้เป็นแฟลช v วัน หัวกลมนะครับ มันจะซูมได้ตั้งแต่ ยี่สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรนะครับ เซตนี้เป็นเซตที่ผมเอาไปใช้ถ่ายงานจริง ๆ มาหลากหลายงานมากๆนะครับ แล้วผมมีประสบการณ์การใช้งานจริงในการใช้เฟลชนะครับในการติดหัวกล้องในลักษณะเนี้ยมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูตัวอย่างภาพกันนะว่าการใช้เฟลชหัวกล้องในการถ่ายเนี่ยมันใช้เอฟเฟกต์ภาพแบบไหนบ้างนะครับ ผมบอกก่อนนะครับการ test ของผมนะครับก็จะใช้ เป็น v วัน นะครับ เปิด ที ที แอล เลยนะ คือ ที ที แอล ของตัว v วัน เนี่ย ระหว่างยิงตรงกับเบ้าเนี่ยมันก็จะคำนวณมาให้เองเลยในระยะที่ผมถ่ายนะครับ คือมันค่อนข้างที่จะฉลาดนะ ถือว่าวัดความสามารถ v วัน ไปในตัวนะครับ การถ่าย test ในวันนี้นะคือทางด้านบนเนี่ยมันจะเป็นเพดานนะครับ คือเพียงแค่ว่าผมเอื้อมมือปุ๊บเนี่ยก็ถึงเพดานแล้วนะครับ ฉะนั้นแฟลชที่มันเบ้าเนี่ยมันก็จะให้ประสิทธิภาพที่มันสูงที่สุดแล้วก็เพดานมันเป็นสีขาวนะ white balance การถ่ายก็จะเป็น white balance แสงแฟลชนะครับ และการถ่าย test ของผมนะผมก็จะถ่ายในระยะประมาณนี้นะครับ ประมาณเอื้อมมือหนึ่งคืออันแรกนะส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยห่างจากตัวผมไปประมาณ สอง เมตรกว่าๆนะครับ แล้วก็ซูมมาที่ระยะ ห้าสิบ มิลบน เอ พี เอส ซี ก็เป็น แปดสิบ มิลบน Full Frame แล้วก็จะถ่าย เหมือนกันหมดเลยนะครับ คือยิงตรงเบ้าสี่ห้าอะไรพวกนี้ก็จะถ่ายแบบเดียวกันหมดนะครับ จะให้เอฟเฟกต์ภาพที่เป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวติดตามชมในคลิปนี้กันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอเริ่มจากการยิงตรงนะครับ ถ้ายิงตรงนี่นะครับ ถ้าเราดูทางข้างหน้านี่นะครับ แฟลชเนี่ยมันยิงเข้าไปข้างหน้านี่เลย พอมองทางข้างๆนะครับ แฟลชก็จะมีออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะยิงภาพออกไปเลยนะครับ การยิงตรงนะครับ มันจะเป็นการยิงทำให้แสงเนี่ยมันออกไปแรงที่สุดนะครับ แต่กลับกันว่าแสงมันจะค่อนข้างที่จะกระด้างขึ้นเยอะนะครับ แล้วมันก็จะเกิดเงาเห็นที่ค่อนข้างที่จะชัดนะครับ คือถ้าเป็นเงาใต้คอเนี่ยคือเห็นเป็นเงาชัดๆเลยนะครับ ส่วนถ้าใครที่ยืนอยู่ตรงฉากหลังนะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็จะเกิดเงาข้างหลังแบบว่าชัดเจนมากๆนะครับในการยิงตรงนะครับ ถามว่าใช้ได้ในสถานการณ์ไหนบ้าง ผมบอกเลยว่าการยิงตรงเนี่ยใช้ได้กับทุกสถานการณ์เลยนะครับ เว้นแต่ว่าคนที่ซีเรียสเรื่องเงาเวลาอยู่ตรงฉากข้างหลังที่มันมีฉากเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะ แต่การยิงตรงเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดของมันอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราเปลี่ยนไปใช้เลนส์วายในการถ่ายภาพเนี่ย ถ้าตัวแฟลชของมันกับระยะของตัวเลนส์มันไม่ sync กันเนี่ย พอมันไปยิงออกมามันก็จะเกิดเอฟเฟกต์เป็นเงา ตรงจุดนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ต่อไปครับเป็นการเบ้า สี่สิบห้า นะครับ เบ้า สี่สิบห้า นะครับ ข้างหน้าจะมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนข้างๆจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะเอนไปข้างหน้าสักเล็กน้อยนะครับ ในการถ่ายภาพในเบ้า สี่สิบห้า ถ้าเราถ่ายในระยะใกล้มากนะครับ ไฮไลท์เนี่ยมันจะอยู่ทางส่วนข้างบนเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วทางฝั่งด้านล่างเนี่ยแสงมันจะตกกระทบไปไม่ได้ถึง มากขนาดนั้นนะครับ แต่กลับกันครับถ้าเราถ่ายแบบที่มันห่างออกไปสักนิดนึงนะครับ มันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ที่ว่าแสงมันตกกระทบได้ทั่วถึงทางภาพได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ลักษณะการถ่ายภาพเบลสี่สิบห้าก็จะมีไฮไลท์ทางด้านบนเนี่ยจะมากกว่าปกติ ส่วนทางล่างก็จะเกิด shadow ขึ้นเล็กน้อยนะครับ บางทีแสงอาจจะไปถึงแต่มันถึงค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แล้วเราใช้ในสถานการณ์ไหนบ้างนะครับ ในสถานการณ์ที่ว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้แบบมาก เราต้องอยู่ห่างจากแบบไปสักเล็กน้อยนะครับ ผมตีประมาณเมตรถึงสองเมตรเนี่ย แล้วถ้าอยากจะใช้เอฟเฟกต์ในการเบ้า แต่ว่าไม่ได้อยากจะยิงตรง แค่อยากจะเบ้าให้มันมีแสงมันนุ่มขึ้นนิดนึงนะครับ เบ้าสี่สิบห้า เป็นทางเลือกที่ดีครับ ส่วนข้อควรระวังกับเบ้าสี่สิบห้า นะครับ ก็คือการถ่ายภาพในระยะใกล้ และการใช้เลนส์ wide เหมือนกันนะครับ คือไม่ต้องเป็นระดับแบบ ultra wide ก็ได้นะ เอาเป็นเลนส์เนี่ย สิบเจ็ด ห้า สิบสองจุดแปด เนี่ย ถ้าเปิดไปที่ สิบเจ็ดในระยะจริงประมาณ ยี่สิบแปด นะครับ ถ่ายภาพใกล้มากๆเนี่ย จะให้เอฟเฟกต์แบบเดิมเลยคือไฮไลท์มันจะตกส่วนข้างบนนะครับ สี่สิบห้า นี่ผมจะใช้ในระยะค่อนข้างที่จะห่างไกลออกไปสักนิดนึงนะครับ อย่างเช่นการซูมไปที่ ห้าสิบ ใน เอ พี เอส ซี ก็ประมาณ แปดสิบ บน full frame ห่างจากแบบสักเมตรสองเมตรเนี่ย สี่สิบห้า เนี่ยไปใช้ถ่ายได้ถ้าเราไม่อยากยิงตรงนะครับ อันนี้ก็เป็นการถ่ายภาพเบ้าในระยะ สี่สิบห้า ครับ ต่อมาเป็นการถ่ายภาพในระยะ หกสิบ ครับ หกสิบ นี่ก็จะให้เอฟเฟกต์คล้ายๆเบ้า สี่สิบห้า แต่ว่าแสงจากที่ว่าไฮไลท์มันอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะกระจายไปทั่วภาพมากกว่านี้นะครับ ถ้าถ่ายภาพในระยะใกล้นะครับ ก็จะตกที่ตรงหัวตรงหน้าตรงแขนนะครับ ก็จะเห็นไฮไลท์เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าภาพจะ soft กว่าเมื่อกี้นะครับ ส่วนการถ่ายภาพในระยะที่มันไกลออกไปนะครับ ก็จะให้เอฟเฟกต์คล้ายๆเบ้าสี่สิบห้า แต่แสงจะนุ่มลงมาหน่อย ถ้าเกิดใครจะถ่ายในระยะไกลมากๆแล้วจะใช้ หกสิบ เนี่ย ผมให้อยู่สักประมาณเมตรกว่าๆเนี่ยกำลังสวยนะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มกำลังไฟไปได้นะครับ ต่อไปครับเป็นเบ้าเจ็ดสิบห้า นะครับ เบ้าเจ็ดสิบห้า นี่มองทางข้างหน้านะครับ มันจะดูเหมือนว่าแฟลชมันจะตรงแล้วนะครับ นี่พอมาทางข้างๆนะครับ ก็จะดูว่ามันตรงขึ้นไปเลยนะครับ เบ้าเจ็ดสิบห้า เนี่ย เอฟเฟกต์ของภาพเนี่ย มันจะให้ต่างจากเบ้าสี่สิบห้า และเบ้าหกสิบ นะครับ คือแสงมันจะกระจายทั่วไปเลยนะครับ มันจะไม่ได้มาหลุดอยู่แค่ตรงบนหัว หรือแค่ตรงตัว มันจะกระจายแสงไปทั่วเลยนะครับ เหมือนว่าเอาแสงข้างบนน่ะตบลงมา แล้วก็แสงกระจายหมดนะครับ แต่เอฟเฟกต์ของภาพเนี่ย ถ้าเราใช้ v1 ที่มันไม่ใช่พวก v1 Pro หรือมันไม่ได้มีแสงเพิ่มข้างหน้าเนี่ย มันก็จะเกิดเงาตรงคอเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ส่วนการถ่ายภาพในระยะที่มันไกลออกมานะครับ ไกลออกมาเนี่ยเบ้าเจ็ดสิบห้า เนี่ย ผมว่าพอถ่ายได้ แต่ต้องถ่ายในระยะที่มันไม่ควรจะห่างไกลไปมากกว่าเมตรครึ่งนะครับ เจ็ดสิบห้า สำหรับผมยังพอใช้งานถ่ายได้อยู่ครับ ส่วนต่อมาครับเป็นเบ้าเก้าสิบ นะครับ เบ้าเก้าสิบ เนี่ย ถ้าท่านผู้ชมเห็นนะครับ มันก็จะเป็นตรงขึ้นไปแล้วนะ คือ เก้าสิบ องศาไปแล้วนะครับ มองทางข้างหน้านะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เบ้าเก้าสิบ นี่จะเป็นเบ้าที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะ เพราะว่ามันเป็นการให้แสงที่ผมรู้สึกว่ามันนุ่มกำลังดีมากที่สุดนะครับ ทีนี้การใช้เบ้าเก้าสิบ เนี่ย ในการถ่ายภาพระยะใกล้นะครับ คือมันจะเฉลี่ยให้มันพอๆกันทั้งภาพแล้วนะครับ คือแสงจากที่ว่าเบ้าเจ็ดสิบห้า เนี่ย มันจะมีแสงใต้คางหรือตรงใต้เสื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากกว่าปกติ เบ้าเก้าสิบ เนี่ยมันจะให้แสงที่มันเฉลี่ยพอๆกันแล้วนะครับ ตรงส่วนหัวนะครับ ไฮไลท์ก็จะลดลง ทีนี้มันจะเฉลี่ยด้วยกันทั้งภาพหมดแล้วนะครับ แต่ผลก็คือ หน้าเนี่ยมันสว่างจริงแต่มันก็ยังมีความมืดบางส่วนอยู่เล็กน้อย คือทีนี้แสงมันตกอยู่ข้างบนแล้วมันก็กระแทกลงมาอย่างนี้เลย นะครับ ก็จะเกิดเงาใต้ตัวอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ใครที่ใช้พวกแบบ v one Pro หรือพวก วี หนึ่งร้อย ที่มันมีซับแฟลชตรงนี้ ก็สามารถไปเปิดช่วยได้ หรือว่าคุณอาจจะใช้ตัวนี่นะครับกระจายแสงแฟลชนะติดเข้าเนี่ย ถ่ายเบาเก้าสิบเนี่ยมันก็จะให้เอฟเฟกต์แสงที่มันมีแสงตกกระทบเข้ามาที่หน้าเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนการถ่ายภาพในระยะไกลนะครับ ก็ให้ใกล้ๆกับเบาเจ็ดสิบห้านะ ประมาณไม่เกินเมตรครึ่งผมว่ากำลังสวยนะครับ ถ้า สอง เมตรขึ้นไปอาจจะต้องปรับกำลังไฟเพิ่มนะเพื่อให้แสงมันไปได้ไกลมากกว่านี้นะครับ ต่อไปครับเป็นการเบ้าหนึ่งร้อยห้านะครับหนึ่งร้อยห้า นี่ถ้ามองจากทางด้านข้างนะครับ คือแฟลชเนี่ยมันจะหักไปทางข้างหลังนะครับ ส่วน ข้างหน้านะครับ ก็จะมองว่าแฟลชเนี่ยมันจะดูทรงแปลกๆไปเล็กน้อยนะครับ เบ้าหนึ่งร้อยห้า เป็นเบ้าที่ผมไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ แต่พอผมมาลองทำการทดลองถ่ายภาพให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นการเบ้าที่ผมรู้สึกว่ามันให้แสงที่นุ่ม มากนะครับ คือมันจะกระจายแสงเข้ามาทางตัวแบบเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับ เบ้าเก้าสิบเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์ว่าแสงมันตกกระทบขึ้นมาแล้วมันก็ยิงลงมาหาเราตรงๆแบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นเบ้าหนึ่งร้อยห้าขึ้นไปนะครับ มันก็จะเป็นอารมณ์ว่าแสงมันตกกระทบทางด้านหลัง แล้วแสงนั้นอ่ะมันก็จะมากระทบข้างหน้า ผลของภาพก็คือภาพจากที่ว่ามันมีเงาใต้คางตรงเนี้ยที่มันเยอะเนี่ย มันจะลดลงไปนะครับ แล้วภาพมันจะดูนุ่มขึ้นหน้ามันจะดูสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าการถ่ายภาพการเบ้าแสงในลักษณะเนี้ยผมมองว่ามันจะต้องมีจุดสะท้อนแสง มันจะถึงจะให้เอฟเฟกต์ภาพที่ดีที่สุดนะครับ ส่วนการถ่ายภาพระยะไกลนะครับ บอกตามตรงว่าไม่ค่อยได้ลองเท่าไหร่ แต่ที่ผมลองมาก็ลองเท่าๆกันกับพวกเบ้าแบบอื่นนะครับ คือห่างประมาณ สอง เมตรนะครับ ภาพก็จะค่อนข้างมืดลงมาพอสมควรเลยครับ ต่อมาครับเป็นเบ้าสูงสุดแล้วนะที่ตัวแฟลชของผมมันจะทำให้ได้นะ คือเบ้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ มองจากทางด้านข้างเนี่ยแฟลชมันจะหักออกมาทางด้านหลังนะครับ ส่วนมองไปทางด้านหน้านะครับ แฟลชก็จะดูแบบว่าเอนไปทางด้านหลังแล้วนะครับ การเบ้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เอฟเฟกต์ภาพจะคล้ายกับเบ้าหนึ่งร้อยห้าเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ามันจะเพิ่มแสงตรงตัวหน้าแล้วก็ส่วนคางแล้วก็ส่วนอื่นน่ะมันจะให้ภาพที่นุ่มที่สุด จากที่ผมลองถ่ายมาทุกการถ่ายนะครับ ภาพมันจะดูเป็นธรรมชาติมากนะครับ ตรงผมเนี่ยก็จะดำกำลังพอดี ตรงหน้าก็จะสว่างกำลังพอดีนะครับ ผมว่ามันเป็นการเบ้าที่หลายๆคนก็เลือกใช้งานกันนะ ส่วนตัวผมผมไม่ค่อยได้ใช้เบ้าแบบนี้เท่าไหร่ ปกติผมใช้แค่ เก้าสิบ นะครับ แต่พอผมมาทดลองถ่ายในวันนี้แล้วเนี่ย ในการถ่ายงานจริงผมจะลองถ่ายเป็นการเบาหนึ่งร้อยยี่สิบ ดูบ้างนะครับ ว่าไปใช้งานจริงเนี่ยมันจะเกิดภาพในลักษณะไหนบ้าง การถ่ายภาพระยะไกลนะครับในการเบาหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยส่วนตัวก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ถ้ามันเริ่มไกลออกไปมากๆนะคือแสงมันจะไปตกทางด้านหลังมากเกินนะครับ ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ ส่วนใครที่เคยใช้แฟลชในการถ่ายภาพนะครับ ก็มาคอมเมนต์บอกเทคนิคกันได้นะวันนี้ก็มานำเสนอเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่าเอฟเฟกต์ในการถ่ายภาพในการเบ้าแสงยิงตรง เบ้าขึ้นแบบ สี่ห้า หกสิบ เจ็ดห้า เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้า แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ให้เอฟเฟกต์ภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ เทคนิคที่ผมมาบอกในวันนี้นะครับก็เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะครับจากการใช้งานจริงของผมมานะครับว่าผมมาใช้มาเป็นประมาณเนี้ยก็จะได้ให้เอฟเฟกต์ภาพในลักษณะประมาณนี้นะครับถ้าคุณใช้ยิงตรงเนี่ยใช้ได้กับทุกสถานการณ์แต่ก็ต้องยอมรับเรื่องแสงที่มันแข็งหรือเกิดเงาที่ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนถ้าเกิดคุณจะเบ้าเนี่ยถ้าเบ้าในระยะที่มันไม่ได้ไกลมากก็อาจจะเบ้าสัก เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบนะครับ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบ มิลก็ใช้ประมาณนี้ผมว่ากำลังสวยแต่ถ้าตัวเราเนี่ยเริ่มห่างจากแบบมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเบ้าตกไปข้างหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับเต็มที่ผมก็จะให้เบ้าสี่สิบห้านี่แหละถ้าใช้ถ่ายสักระยะประมาณแบบ แปดสิบห้า มิลพวกนี้ผมก็จะใช้ระยะเบ้าสี่สิบห้าในการถ่ายคนครึ่งตัวนะครับแล้วผมก็จะใช้แผ่นตัวนี้ติดเข้าไปด้วยคือแผ่นตัวนี้มันก็จะเป็นแผ่นตัวกระจายแสงอีกแบบหนึ่งซึ่งจะให้เอฟเฟกต์แสงอีกลักษณะหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดถึงในคลิปต่อไปนะครับหวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาเทคนิคที่ผมมาแนะนำในวันนี้ไปลองปรับใช้ได้ในการถ่ายภาพโดยการใช้แสงแฟลชที่ผมอยากจะบอกปัจจัยหนึ่งนะครับในเรื่องการถ่ายภาพในการใช้แสงแฟลชนะครับถ้าในกรณีที่เบาเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องดูบนเพดานนี่ด้วยนะว่าเพดานเนี่ยมันสูงจากเราประมาณเท่าไหร่แล้วมันจะมีแสงที่มันสะท้อนเนี่ยตกกระทบลงมาไหมและที่สำคัญเลยก็คือเรื่องสีนะครับถ้าบนเพดานมันเป็นสีแปลกๆนะครับหรือทางแสงที่เราจะไปสะท้อนเนี่ยสีมันเป็นสีที่มันแปลกเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องสีนะมันจะตกกระทบเข้าที่ตัวแบบเราด้วยนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเป็นอย่างของผมเองเนี่ยก็จะเป็นสีขาวสีเนื้อเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นพวกแบบสีเต็นท์ที่มันเป็นสีเขียวสีฟ้าสีแดงเวลาจะเบ้าถ่ายงานจริงนะครับก็ลองถ่ายมาดูนะครับว่ามันมีสีผิวอะไรที่มันแปลกๆหรือเปล่าถ้ามันแปลกๆเนี่ยเราอาจจะแก้ปัญหาหน้างานโดยการตั้งค่า white balance ใหม่หรืออีกอันหนึ่งก็คือจากการเบ้าเนี่ยเราก็ไม่ต้องเบ้าแล้วก็เปลี่ยนเป็นยิงตรงแทนนะครับเป็นการใช้แสงไฟจากแฟลชตรงๆไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องสีตามมาที่หลังครับก็สำหรับใครที่สนใจแฟลช godox v one ตัวนี้นะผมแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับผมก็ลองทดสอบไปดูเลยนะว่ามันฉลาดขนาดไหนนะ v one ตัวแรกยังถือว่าโอเคอยู่นะใช้งานได้ดีอยู่นะครับใครที่อยากจะใช้ตัวที่มันโปรมากกว่านี้ก็ไปดูตัว v one Pro หรือว่า วี หนึ่งร้อย นะครับตัวนั้นก็จะฉลาดมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับในแฟลชหัวกลมนะครับ v one เนี่ยก็เอาไปใช้ถ่ายภาพแบบมืออาชีพได้แล้วนะครับมีปัญหาเรื่องเดียวคือเรื่องความร้อนนะถ้าเกิดคุณไม่อยากจะเจอปัญหาเรื่องความร้อนก็บวกตังค์ไปอีกประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน นะครับไปซื้อ v one Pro มาใช้นะครับตัวนั้นก็จะแก้ไขปัญหาไปพอสมควรเลยครับคลิปนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ